สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ i Auto Car Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เจ้า Toyota Altis นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นโฉมก่อนโฉม Minor Change คันนี้นะครับอ่าคันนี้นะครับบริษัทของเราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดตัวรถของคันนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ เรามาเริ่มในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้าครับอ่าตัวเก่านะจะเป็นอ่ากระจังหน้าสามเส้นนะครับ แต่อ่าโฉมนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นสองเส้นแล้วนะครับ ยาวมาถึงขอบไฟนี่นะครับ แล้วก็เข้าไปในไฟด้วยนะครับ ค่อนข้างสวยงามดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ นี่ไฟหน้านะยังได้เป็นไฟหน้า multi-reflector อยู่นะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ล้อก่อนเลยเนาะในส่วนของล้อนะครับได้เป็นอ่า ล้ออัลลอยนะครับจากโรงงานนะครับ เป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ ยางนะครับเป็นยางดันลอปปี สิบเก้า แล้วนะครับ เราเปลี่ยนมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ รถคันนี้นะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับคันนี้ มาเรามาดูในส่วนของ กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับคันนี้ ในส่วนของมือจับนะครับ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ จะจะตกแต่งมาด้วยนะครับ ขอบโครเมียมเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามขึ้นนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ อ่าในส่วนของด้านหลังนะครับ ได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะครับคันนี้แล้วก็ในส่วนของคิ้วนะครับอ่าคิ้วฝาท้ายนะครับนี่นะครับ จะเป็นคิ้วโครเมียมนะครับ ยาวมาถึงไฟด้านในเลยครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามขึ้นนะครับคันนี้ และก็มีไฟทับทิมติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคันนี้ นี่และก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ นี่อยู่ในด้านในนะข้างด้านในข้างหลังนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระกันบ้างนะครับรถคันนี้นะครับอ่าสามารถเปิดห้องสัมภาระได้จากด้านหลังเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปด้านในนะครับ นี่ห้องสัมภาระค่อนข้างกว้างขวางนะครับ อ่าแล้วก็ มียางอะไหล่มาพร้อมนะครับ กับอุปกรณ์แม่แรงครบนะครับอ่าแล้วก็ผมจะสอนการดูรถนะครับ ว่าเอ้ยมันเคยโดนชนท้ายมาหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเรามาดูนะครับ รอยซีลแท้จากโรงงานนะครับ นี่จะเป็นสีนี้นะครับ นี่จำไว้นะครับ มันจะเป็นสีออกอ่าน้ำอ่าสีครีมเนาะออกไม่ไหม้นิดนึงนะครับ รอยจุดเม็ดอาร์ตแท้จากโรงงานนะถ้ารถโดนชนท้ายหนักนะครับ จนลึกเข้ามาถึงจะต้องถึงต้องถึงตรงนี้นะครับอ่ารอยซีลตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ นี่รถคันนี้นะครับ ผมรับประกันได้เลยครับ ว่าไม่เคยโดนชนท้ายมาแน่นอนครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถกันบ้างนะครับ ว่าจะมีฟังก์ชันอะไรเข้ามาเพิ่มเติมมันบ้างนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แผงประตูกันเลยนะ แผงประตูนะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัดสีครีมเล็กน้อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ อ่า มือจับนะครับ ได้เป็นอาโครเมียมนะครับ คันนี้ตกแต่งสวยงามครับ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ กระจกคันนี้นะครับ อ่า เป็นอ่าระบบ jam protection ด้วยนะครับ คืออ่า ถ้าเวลามันกำลังเลื่อนขึ้นนะครับ แบบออโต้ ถ้าใครแบบว่า อ่า เอามือไปดันหน่อยหรือโดนกระทบนิดนึงนี่นะครับ มันจะลงได้อัตโนมัตินะครับ มันจะไม่หนีบนะครับ เรามาดูดีไซน์ด้านในกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่อ่า แอร์เนาะ แอร์นะครับ ดีไซน์ของคันนี้นะครับ จะเป็นแอร์ทรงกลมนะครับ ปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ค่อนข้างแปลกใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นที่ปรับเนาะ ที่ปรับกระจกนะครับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็เลื่อนได้ อ่ารถคันนี้นะครับ มาพร้อมกับอ่า ปุ่ม push start เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเป็นสตาร์ทมือนะครับ คันนี้ค่อนข้างไฮเทคนะครับ กุญแจก็อ่ากุญแจตัวรถคันนี้ก็จะไม่เป็นกุญแจแล้วเนาะ ก็จะเป็นเป็นรีโมทนะครับ อ่า เรามาดูในส่วนของอ่าพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยเป็น multi แล้วนะครับ มัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างทันสมัยนะครับ นี่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์จากตรงนี้ได้นะครับ นี่ เครื่องเล่นคันนี้นะครับ อ่า เป็นเครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี นะครับ เป็นอ่าจอค่อนข้างใหญ่นะครับ เรียบสวยงามมากนะครับ แบบว่าปกติที่เราเห็นกันมันจะเป็นแบบปุ่มยื่นออกมาเนาะ มันจะไม่ค่อย smooth นะครับ แต่คันนี้เขาเก็บรายละเอียดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นอาสีดำตัดสีครีมเนาะ เป็นทรงกึ่งสปอร์ตค่อนข้างสวยงามนะครับ นี่ แอร์คันนี้นะครับ เรายังได้เป็นแอร์ manual อยู่นะครับ ปรับได้สี่ระดับนะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ คันนี้ค่อนข้างสวยงาม เบาะคันนี้นะครับ เราได้เป็นเบาะหนัง สีครีมนะครับ สวยงามมากนะครับ ยังเป็นเบาะหนังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่ และคันนี้นะครับ มีระบบความปลอดภัยนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ ถึงเจ็ดจุดเชียวนะครับ จะเป็นสองคู่หน้า สองคู่กลางตรงเบาะนะครับ และสองคู่หลังนะครับ แล้วก็อ่าตรงใต้ขาคนขับนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ อ่า ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมเนาะสามที่นั่งเช่นกันนะครับ เบาะยังใหม่อยู่นะ นี่ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับนี่นะครับ พิเศษมาก มีจุดชาร์จแบตนะสำหรับใครที่นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างหลังก็เล่นไปชาร์จไปได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวแบตหมดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับก็จะได้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ลิตรนะครับ แรงม้าคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ นี่เครื่องยังใหม่ๆสะอาดอยู่เลยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ คันนี้นะครับสามารถเติมน้ำมันได้ถึง อี แปดห้า นะครับ นี่ เป็นไงครับเครื่องสภาพยังใหม่อยู่เลยนะครับ รถเพียง สาม ปีเท่านั้น นี่เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการดูรถว่าคันนี้เคยโดนชนหน้ามาหรือเปล่านะครับ ดูง่ายๆนะครับ เรามาเริ่มจากอาคานขวานะครับ ทางด้านขวานะครับ ถ้าเป็นทางของรถก็จะเป็นทางขวาของรถนะครับ นี่นะครับ ตัวน็อตนะครับ ยังไม่มีขยับนะครับ ยังไม่เคยโดนแกะโดนแคะโดนเกามาเลยนะครับ จุดเม็ดอาร์ตแท้จากโรงงานอยู่ครบนะครับ เรามาดูคานขวาครับ นี่คานขวาก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีรอยบิ่นนะ อ่า เห็นไหม อันนี้เป็นรอยจากโรงงานนะครับ อ่า คานหน้านะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ รถไม่เคยโดนชนลึกเข้ามาถึง ชนตรงคานแน่นอนครับ นี่ รถสภาพดีครับ นี่นะครับ รถคันนี้ นอกจากรอยโดนหินสะเก็ดเล็กน้อยแล้วนะไม่มีรอยชนอย่างอื่นอีกแล้วนะครับ ฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะครับคันนี้ มีเครื่องหมายมอกสติกเกอร์จากโรงงานมาอยู่ครบนะครับ นี่สามารถรถสามารถตรวจสอบได้นะครับ มีเล่มทุกคันนะครับคันนี้ฮะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Toyota Altis นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ คันนี้นะครับ ย้ำราคาอีกครั้งนะครับ คันนี้นะครับ ขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ หรือจะเข้ามาดูตัวรถได้นะครับ ที่บริษัทของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ อ่าและสาขาที่สองนะครับ ตั้งอยู่ที่หน้าปากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ